สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุดเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานบล็อกเครื่องตัวเก่ารวมถึง MSX ด้วยนะครับผมแต่จริงๆอ่ะชุดนี้เป็นของ MSX แหละเป็นลูกค้าเก่านะครับผมเขาสั่งไปแล้วชุดแบบนี้เลยแบบนี้เลยของตามนี้เลยแล้วก็อ่าเพื่อนน่าจะไปซิ่งแล้วก็ ใส่ป่าใส่อ่าสายทริปใส่วิ่งป่านะครับผมอาจจะชอบแล้วก็มาสั่งซ้ำอีกนะครับผมก็คือชุดเหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับผมติดใจนะครับผมแล้วก็อ่า MX เนี่ยจริงๆกับปาวานเนี่ยใช้พื้นฐานหลายๆอย่างใช้รวมกันได้นะถ้าเป็นท่อนตรงท่อนบนนะครับผมใช้รวมกันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับต่างกันแค่ท่อนล่างพวกข้อเวียงชุดข้างชุดคลัตช์แบบนี้มันจะแตกต่างกันแต่ก็ใช้รวมกันได้แหละสลับใส่กันได้ถ้าถ้าอยากจะทำนะถ้าอยากจะทำคลัตช์มือหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันว่ามันมีแนวทางมีของอะไรบ้างนะครับในชุดนะครับผม ชุดนี้จริงๆแล้วถ้าเซตแบบนี้ถ้าอยู่ใน body อ่า เวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับผมรถทริป touring เนี่ย จี พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด สบายอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าอ่าอยู่ในอ่า body รถทรงลุงหน่อย จี พี เอส ก็ ลดหลั่นลงมาแต่ไม่แต่ไม่หนีหนึ่งร้อยสี่สิบแปดขึ้นไปอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินะส่วนถ้าเป็นสายป่าเขาไม่เน้น จี พี เอส อยู่แล้วเขาเน้นความทน ต้องโคตรทนนะครับ นะครับผมโคตรทนแล้วก็สตาร์ทติดง่ายขี่ง่ายมันต้องง่ายอ่ะเพราะว่าบางทีลุยป่าลุยดินโอ้โหมันมันลำบากอ่ะพอเข้าใจ feel ใช่ป่ะถ้าสตาร์ทติดยากนู่นนี่นั่นโอ้มันอาจจะเสี่ยงได้ที่อาจจะทำให้เบ็ดหมดก่อนหรืออะไรก่อนมันมันมันเสี่ยงไงเพราะว่า MSX อ่ะมันไม่ใช่สตาร์ทเท้าได้พอเข้าใจ feel ไหม เดิมๆอ่ะนะ ยกเว้นจะแปลงใส่นะครับผมแต่ส่วนมากจะสตาร์ทมือหมดเอาเป็นว่าชุดนี้ขี่ง่ายสนุกแล้วก็ ตอบสนองคันเร่งนี่มาปั้นแป้นแป้นแน่นอนนะครับรถรอบ รถรอบก็คือรถที่วิ่งวนไปวนมาเหมือน MotoGP หรือว่ารถสายป่าผมก็ทำไปเยอะเดี๋ยวมาดูกันนะครับมีอะไรบ้างยังไงนะครับโอเค เจ้าของน่าจะเนี่ยเจ้าของเขาให้ส่งไปที่เดิมแหละนี่อ่างทองนะ อ่าอ่างทองนี่ไปอ่างทองถือว่าครบเหมือนกันเป๊ะเลยของนะครับไล่น้ำมันแบบเดียวกันแก๊สเก้าห้าเหมือนกันนะครับผม อ่าโอเคมาลุยกันเลย ก็คือนี่เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลับแหวนสูบครบอ่ะห้าเจ็ดอ่ะของผมอ่ะเป็นเสื้อปอกนะวัยรุ่น นี่ เห็นไหม คว้านได้ถึงห้าแปดกำลังดีนะถามว่าห้าเก้าได้ไหมได้แต่มันจะบางนะไงแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ถ้าเป็นชักเดิมนะแต่ถ้ารถมีชักไม่แนะนำเพราะว่าปอกมันบางเดี๋ยวมันจะฟัดหรือเหวี่ยงแตกได้ นะครับกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบทีนี้ก็ฝาสูบเซ็ตให้เรียบร้อยฝา อาร์ จี นะตัวนี้จบแล้ว ตึงๆแรงๆแน่นอนแก๊สเก้าห้านะแล้วก็แหวนรองบาวาลไอดีไอเสีย ใส่เหมือนเดิมเปลี่ยนสีกันวาล์วใหม่ง่ายๆเลยง่ายๆเลยขนาดเขาเป็นช่างบ้านๆอ่ะ เออเขายังทำได้ถ้าประกอบรถเดิมเป็นยังไงก็ต้องทำได้ไม่ต้องกลัวสปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบเลยนะครับผม อ่าไม่หน่วงสปริงวาล์วเนี่ยถ้ามันแข็งไปมันจะถูกต้องเก็บรอบได้อยู่เก็บรอบเครื่องยนต์ได้อยู่จริงแต่ว่ารถมันจะหน่วงจะดึงนะครับหรือรถมันมันไม่ไปอ่ะรถมันไม่พุ่งอ่ะมันเหนื่อยๆอ่ะดึงๆนะผมเพราะว่า ตอบสนองคันเร่งเนี่ยมันจะช้าแต่ถ้าเบาอ่ะสมมติว่าสปริงวาล์วมันนิ่มอ่ะมันก็จะตอบ สนองคันเร่งได้ดีเวลาเบิ้ลอ่ะแต่เวลาลงพื้นอ่ะถ้าแบกสัมภาระหรือเครื่องร้อนอ่ะอาจจะแก๊กหรือกอกได้นะครับผม หรือว่าอาการเดียวกับฝาแลบเสียงเดียวกันเลยนะครับผมมันก็ต้องให้ค่าเคเหมาะตามสเปคไม่นั้นน่ะถ้ามันแข็งไปอ่ะมันจะไปมันจะไปทำอะไรรู้ป่ะ มันจะไปทำให้พวกอ่าบาร์หรือหลอดวาล์วหลังวาล์วพวกเนี้ยสึกหรอได้ง่ายเพราะมันแข็งเกินไปไงกว่ามันจะเปิดรอบแต่ละทีหรือทำให้ลูกปืนแคมแตกได้เพราะลูกปืนแคมหรือลูกปืนอ่า กระเดื่องเนี่ยวาล์วเนี่ยแตกได้นี่คือข้อควรระวังของมันนะนะครับอันนี้ก็มือไอ้มือวะก็มาแคมมืออะไรวะก็มาแคมนะครับแคม <laughs> อันนี้เป็นแคมรถ อ่าสายปลาเลย นะครับรถสายปลากับ รถรอบเนี่ยใช้คล้ายๆกันนะผมต้องมาเร็ว ขายได้เร็วนะครับเปิดเร็วนะครับผมเป็นๆนะอ่านะครับผมทีนี้ก็ ต่อมาก็คือเรือนใช้ยี่สิบเก้ามิล นี่ ถามว่าใช้ยี่สิบแปดมิลก็ใช้ได้นะ ยี่สิบแปดโอเคเลยยี่สิบเก้าก็โอเคเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมใช้ยี่สิบเก้าเพราะว่าเผื่อเขาไปวันหนึ่งเขาเปลี่ยนใจอยากจะเอายกเครื่องตัวนี้ไปใส่ปาวานหรือว่าอาจจะอาจจะอยากกลับเป็นรถใส่อ่า ล้อสิบเจ็ดแบบว่าไม่ใช่ล้อหนามอ่ะไม่ใช่ล้อวิบากอ่ะ ก็ยังใช้ได้นะครับผมมันก็คือข้อดีนะครับแล้วก็คอลีดนะครับผม คอลีดอ่ะ เอ็ม เอ็กซ์ กับปาวานอ่ะจริงๆแล้วมันก็ใส่รวมกันได้แหละจริงๆอ่ะมันต่างกันตรงนี่ที่เจาะไอ้ที่จับ หัวฉีดเนี่ยแหละขวาข้อหัวฉีดเนี่ยมันจะแตกต่างกันหน่อยแต่ว่าใช้กันได้นะแต่มันทิศทางมันจะไปคนละด้านกันทิศทางไอ้ที่ว่าโดที่เป็นต่อกับสายน้ำมันเนี่ยมันจะไปคนละด้านกันแต่ก็ใช้ได้ถ้าใส่ใส่น้ำมัน อ่าใส่อ่ะก็ใช้ใช้ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ส่วนเนี่ยมันก็ต้องทากาวอยู่แล้วแหละน่าจะเขาเขาน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะเพราะว่า ถ้าไม่ทากาวโอกาสที่มันจะรั่วมีนะครับผมต้องทากาวนะครับตรงนี้เนี่ยทากาวไม่ต้องทาเยอะ นะครับผมตรงนี้ก็ต้องทากาวนะครับเนี่ยเนี่ยทากาวทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็เป็นเนี่ยผมทำแต้มสีไว้แล้ว รู้เลยว่าใส่ด้านไหน ไม่ต้องไปหาให้เหนื่อยนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปกินกระดาษเนี่ยชักเดิมเนี่ยไปกินกระดาษ ใส่หนึ่งแผ่นนะครับผมไม่ต้องทากาวไปกินฝาทองแดงทากาวนะครับไปกินคอท่อเนี่ยจะทากาวหรือไม่ทาตาไม่ทากาวก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าอ่า คอท่อเนี่ย ตรงป้องป้องระหว่างคอท่อเนี่ยตรงแป้นมันอะเอียงหรือบิดหรือแตกหรือเปล่านะครับหรือว่าบิ่นหรือเปล่าก็ต้องทาถ้ามันรั่วนะเพราะมันเป็นมีเนียมมันไม่ใช่แบบประเก็นอ่า ไอแบบที่เขาของเดิมๆที่ใช้กันไม่เหมือนกันนะอันนี้มันจะหนามันจะแข็งกว่า ทีนี้อ่ามาเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วแหละ จริงๆอ่ะ รื้อเครื่องออกมาแล้วเปลี่ยนแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์แล้วเปลี่ยนไปเถอะเจ็ดร้อยเนี่ยรวมส่งเนี่ยเปลี่ยนไปเถอะแรงกว่าเดิมสองเท่าอะนะครับผมเชื่อหมอเถอะนะครับผมยังไงเราก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์แล้วมันต้องใช้ห้าแผ่นนะ MSX อ่ะนะครับผม ต้องใช้ห้าแผ่นนะแต่ว่านี่เอามาตั้งไว้สี่นะครับแล้วก็สปริงคลัตช์ได้ใส่ได้เลยเท่ากัน นะครับใส่เท่าเลยขันน็อตสามตัวเนี่ยขันพยายามขันให้พร้อมๆกันนะครับ เท่าๆกัน อย่าขันตัวใดตัวหนึ่งเดี๋ยวมันอ่าดอกไม้คลัตช์เนี่ยแตกนะครับผม นะครับทีนี้ก็ถามว่าก้านเดิมท่อนล่างเดิมใช้ได้ไหม เดิมๆเลยก็ได้ไม่ต้องไปทำหรอกไม่ต้องไปกัดไม่ต้องอะไรหรอกนะครับผมเพราะว่า บางคนไม่ได้เน้นถึงขนาดว่าโอ้โหต้องกัด พอเข้าใจ feel ไหมถ้ากัดแก้มกัดอะไรแบบเนี้ยรถป่ารถทิปอ่ะเข้าใจนะดีอันนี้บอกเลยว่าดีนะ ดีมันจะปั๊ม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 มาเลยมาเป็นลูกเลยนะครับผม เครื่องนี่หวานเลยมาไวเลยแต่อย่าลืมว่าวันหนึ่งจะกลับไปสภาพเดิมเนี่ย จะกลับสภาพเดิมถามว่าขี่ได้ไหมใช้ได้แหละแต่ว่า รถอ่ะมันจะสั่นหรือมันจะนั่นได้เพราะว่า รถวิ่งทางเรียบอ่ะมันใช้รอบหรือว่าใช้ความเร็วมากกว่ารถป่าอยู่แล้วนะพอเข้าใจ feel มาอ่าอันนี้คือข้อควรระวังแค่นั้นอยู่ที่ว่าใครจะอยากกลับสภาพเดิมหรือเปล่าหรืออนาคตอยากกลับสภาพเดิมหรือว่าเฮ้ยไม่ได้จะทำเป็นสายซิ่งสายปลาแล้วก็จะแว้นๆทางตรงบ้างทางตรงหมายถึงว่าเหมือนแข่งทางตรงรถวิบากอ่ะ ก็กัดแก้มหน่อยนึงนะครับผมกัดแก้มลงไปข้างละข้างละสองมิลนะครับผมข้างละสองมิล นะครับสองมิลสามมิลเนี่ยกัดแก้มด้านไหนนะไม่ต้องครอบไม่ต้องถ่วงนะก็ทำประมาณนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือแนวทางให้นัก guideline ส่วนความอ่า อ่า weight เนี่ย MSX เนี่ยไม่ต้องทำคือเดิมๆเลยอ่ะเออถ้าอยากกัดกัดแก้มก็ทำตามที่ผมบอกแต่ถ้าไม่ไม่ก็ก็ดีไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนทีนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งอ่ะ อ่าของเขาไม่แน่ใจว่ามีแล้วหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่มีก็มีก็ดีนะนะครับผมมีก็ดี save ไว้ก็ดีนะครับผมก็แปดร้อยห้าสิบตรงรุ่น แท้ไคฮิน ห้าจุดห้า บาร์นะครับผมแรงท้ายแรงแน่นอนนะครับ smooth นะครับผม ส่วนทีเนี้ยแผ่นคลัตช์เนี่ยพยายามที่จะอ่า ทาน้ำมันก่อนนะน้ำมันใหม่อ่ะแล้วค่อยประกอบเข้าไปนะครับ อย่าลืมเด้อเดี๋ยวใส่ดิบๆเข้าไปแบบนี้เดี๋ยวมันผ้าคลัตช์มันไหม้ได้อันนี้คือข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างนะ ก็ระยะวาล์ว ไอ ดี เสียตั้ง ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้งคู่หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทั้งคู่เลยนะครับผม mark ตรงตัว T นะ ส่วนทีนี้ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราประกอบเสื้อลู่เอาประเก็นไซประกอบแหวนลู่นี่นั่นประกอบเรียบร้อยแล้ว ทากงทากาวเช็คเบ้าฝาแล้วเช็คกับเบ้าฝาเรียบร้อยว่าเออไม่มีเฉียวไม่มีชนสปริงวาล์วไม่นั่งไม่ยันอะไรแบบเนี้ยเราก็อ่า ค่อยใส่หัวเทียน หมุน mark จานไฟตัว T ดูก่อนว่าเอ้ยมีกึกกักกึกกักมีอะไรชนอะไรนั่นหรือเปล่าถ้าหมุนแล้วหกอ่าสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยลื่นลื่นคล่องไม่มีอะไรหน่วงไม่มีอะไรเฉียวอะไรชนหรือว่าไม่มีซีกึกกักกึกกักขยับไม่ได้ก็รอดไปเพราะ MSX ปาวานอ่ะข้อควรสำคัญมันมีไม่กี่อย่างนะหนึ่งคือถ้าเอาลูกสูบแต่งมาใส่หรือลูกสูบเดิมรุ่นอะไรก็แล้วแต่มาใส่อ่ะที่อยากจะให้ เป็นหัวนูนหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อควรระวังก็คือ ก้านมันสั้นนะครับผมโอกาสที่ปอกเนี่ย หรือว่า ลูกสูบเนี่ยตีนลูกสูบอ่ะจะไปชนข้อเหวี่ยงแล้วแตกอ่ะก็มีนั่นคือข้อควรระวังของมันนะครับหลักๆเลยมีประมาณนี้แล้วก็ระยะวาล์วเนี่ยนะครับผมวาล์วเนี่ยต่อให้ไม่ชนอ่ะถ้าไม่ขี้เกียจก็ควรจะรื้อออกมาดูอีกทีว่าเอ้ยมันเฉียวมีชนหรือเปล่าดูสีสีเบ้าฝาให้ดีอะไรประมาณนี้แต่จริงๆเป็นชุดคิดมันก็ มันก็มันก็จบในตัวของมันอยู่แล้วแต่นี่คือเป็น guideline ยังไงต่อให้เป็นชุดคิดผมก็แนะนำให้ให้ทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะให้เป็นความเคยชิน เพราะบางทีเรามั่นใจว่าเราประกอบถูกเราอาจจะประกอบอะไรผิดก็ได้อะเพราะทุกคนมั่นใจว่าถูกเตงประกอบถูกหมดไงบางทีอาจจะเผลอลืม อะไรไปสักอย่างหนึ่งประกอบอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่งก็อาจจะทำให้เสียหายหรือพังได้อันนี้คือการ save นะครับผมยิ่งถ้าเป็นช่างเนี่ยยิ่งต้องใช้หลักการของผมเลยเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าสมมุติอะเราประกอบอะไรเรารีบๆเบอร์ๆน้อยๆรีบๆทำ นะครับผมทำในนี้ทีนึงเอาไปปะยางทีกลับมาทำทีนึงอาจจะลืมเช็คนู่นเช็คนี่อะประกอบเสร็จถ้ามันโป๊ะพังขึ้นมา ก็นั่นคือต้นทุนของเราเลยนะกำไรที่จะได้ก็น้อยอยู่แล้วยิ่งหายไปเลยต้นทุนก็ยิ่งยิ่งยิ่งเข้าเนื้อไปอีกนั่นแหละที่ช่างไม่ค่อยจะได้กำไรไม่ค่อยมีกันเพราะอะไรเพราะอย่างนั้นนั่นคือข้อควรระวังแล้วบางบางคนมีน้องลูกค้าคนเก่าผมนะไม่กี่วันเนี่ยทักมาบอกผมว่าไปทำ ทำมาเสร็จเขาช่างประกอบมาแบบว่าประกอบอะไรมาผิดอ่ะ แล้วก็ งัดนะครับผมวาล์วเวิลขาดมาเลย ซึ่งเขามาคิดกับลูกค้าอีกนะเขาก็โทษว่า โทษลูกค้าผมก็งงเหมือนกันทั้งที่ว่าตัวเองเป็นคนประกอบประกอบไม่ดีอ่ะรถยังไม่ได้ออกจากอู่วิ่งได้ไม่กี่สองสามวันเองอ่ะซึ่งแน่นอนเป็นอะไรชุดคิดพวกเนี้ย มันไม่มีไม่มีประกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราต้องชัวร์ว่าเราประกอบถูกประกอบดีหรือเปล่าเป็นมันยากนะที่จะเป็นชุดคิดเหมือนที่ผมทำมามันยากมากนะที่มันจะพังอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ประกอบอะไรผิดผมไม่เชื่อเลยเพราะมันยากมากจริงๆเพราะว่าของอ่ะมันอยู่ที่คุณภาพคุณภาพของมันดีมาอยู่แล้วเพราะว่ามันผ่านการ test การคิดการ วิจัยการลองมาหลายๆปีมาแล้วมันมันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นที่อะไรอ่ะยิ่งเป็นช่างเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดที่อะไรอ่ะแล้วไปคิดลูกค้ามันผมก็ไม่บางทีผมก็พูดอะไรไม่ได้เฮ้ยไปซ้ำอะไรก็ไม่ได้ก็เออแย่เออถือว่าวัดดวงไปอะไรประมาณนี้ผมจะไม่ผมรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าเราไปพูดลึกไม่ได้เหมือนกันการเป็นตำหนิคนอื่นเอาเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ สั่งอะไรที่ผมอ่ะ ไม่ต้องกลัวไล่ไม่ได้วิ่งไม่ได้ไม่เข้าใจตรงไหนถามผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมผมพูดตรงนะครับพูดตรงพิมพ์ตรงอาจจะทงทงพิมพ์ไปทื่อๆหน่อยอ่านตอบไปทื่อๆหน่อยแต่ว่าจริงใจแน่นอน นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจห้ามเกรงวงเล็บเลยว่าถ้าสั่งของผมเป็นลูกค้าผมห้ามเกรงใจถามได้ทุกอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยถามได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจนะครับแล้วก็ถ้าไล่ไม่ได้ไม่เข้าใจตรงไหนให้ถาม ไม่ต้องกลัวพี่เขาจะว่าถามพี่เขาไปหลายรอบแล้วไม่ต้องกลัววงเล็บเลยไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเป็นลูกค้าพี่นะวงเล็บว่าเป็นลูกค้านะไม่ใช่ว่าคุณซื้อที่อื่นมาแล้วมาถามผมนะมันมันก็ตอบไม่ได้หรอกนะเอาเป็นว่าของของใครของมันนะเดี๋ยวพี่ จัดการชุดนี้ส่งให้เขาเดี๋ยวดูให้เขาเขาน่าจะดีใจแล้วเพราะว่ากำหนดเขาไว้ประมาณห้าวันเจ็ดวันนี่มันไม่กี่วันเสร็จแล้วนะครับผมส่วนบางชุดอ่ะ อ่าก็ อาจจะช้ามีช้าสามวันห้าวันก็แล้วแต่แต่จะบอกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอยู่แล้วเพราะว่าบางบางชุดมันมีชักมีอะไรต้องวัดเช็คอะไรให้ดีก็ประมาณนี้ก็ใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์นะครับ TikTok นะพิมพ์ว่าเฟซช่างตู่ วัดหานหรือว่าเพจช่างตู่วัดหาน WNracing หรือฝากติดตามเลยนะช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับช่องใหม่นะใครที่ติดตามติดตามช่องเก่ามาติดตามช่องใหม่ด้วยเด้อนะครับฝากฝากด้วยนะโอเคจัดไปวัยรุ่น รักทุกคนโจโจ